คืนนั้นเคยร่วมผูกพัน แน่นหนัก เคยฝากความรักว่าด้วยใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลง ที่จอใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือหน่วย แอลที ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์หรือหลวงตาภาพยนตร์แห่งอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งวันนี้ทางทีมงาน แอลที ภาพยนตร์นะครับ ก็ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับที่จะไปฉาย ที่งานจังหวัดพิษณุโลกนะครับในวันที่ 5 มีนาคม 2565 นี้นะครับ ซึ่งทางทีมงาน แอลที ภาพยนตร์ก็ได้ วัดขนาดจอนะครับให้เห็นกันจะๆกันไปเลยนะครับว่า จอยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันนี้ของ แอลที กี่เมตรกันแน่นะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับทางช่องเราก็ขอบคุณนะครับทาง แอลที ภาพยนตร์เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ได้นำภาพประกอบแล้วก็คลิปมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ แล้วก็ภาพแรกนะครับก็จะเป็น ภาพการวัดขนาดจอของ แอลที นะครับ ซึ่งวัดได้ทั้งหมดนะครับ 36 เมตรกับ 30 เซนติเมตรพอดีนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นหน่วยที่จอใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ แล้วก็มีการวัดให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ เพื่อที่แฟนๆหนังกลางแปลง จะหายสงสัยกันสักทีนะครับว่าจอ ยักษ์ใหญ่ ของ แอลที นั้นใหญ่กี่เมตรกันแน่นะครับ ถ้าวัดแนวยาวนะครับก็จะได้ 36 เมตรกับ 30 เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าวัดแนวทะแยงมุมเหมือนจอทีวีทั่วๆไปนะครับ ก็จะตกราวๆ 40 กว่าเมตรขึ้นนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นจอ แรกนะครับที่มีการ เปิดเผยหรือวัดการเห็นจะๆกันไปเลยนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วหน่วยหนังกลางแปลงก็มีหลายหน่วยนะครับ ก็ยัง ไม่ค่อยจะมีใครวัดให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ สังเกตจากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ที่ มีเจ้าของหน่วยนะครับ วัดให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับทาง แอลที ภาพยนตร์ก็จะ จัดจอที่ใหญ่ที่สุดอีกจอหนึ่งนะครับ จอนี้น่าจะราวๆ 48 เมตร 60 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งแฟนๆ FC หนังกลางแปลง แอลที ภาพยนตร์นะครับก็รอติดตาม ชมความเคลื่อนไหวของ LT กันได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับในหน้างานปีนี้นะครับ อยากจะจ้างหนังใหญ่ๆ จอใหญ่ๆ เครื่องเสียงเยอะๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ แอลที ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนั้นก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ ก็โทรไปสอบถามตกลงราคากันได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นการอัปเดตข่าว อะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ